สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับวันนี้ช่องหนุ่มพระบ้านมาเหมานะพี่นะได้ของเข้ามา1ชุดนะครับชุดใหม่วันนี้ใหม่หมดเลยนะฮะชมชอบชิ้นไหนสนใจตรงไหนยังไงพูดคุยสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้นะพี่นะ 0919285535 นะครับ 0919285535 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะพี่นะแอดไว้ได้เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนที่สะดวกเป็นไลน์แอดนะครับก็จะเป็น @937gyicl นะพี่นะไลน์แอดจะมีไว้สำหรับแจ้งเตือนนะครับเวลามีคลิปใหม่มาลงผมก็จะแจ้งเตือนพี่ๆผ่านไลน์แอดก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะพี่นะวันนี้มี400 500นะครับแล้วก็มี700นะฮะเดี๋ยวลองชมกันดูนะครับชิ้นแรกรายการแรกวันนี้นะฮะเป็นชิ้นนี้เลยนะครับเป็นองค์นี้นะพี่นะผมยังไม่ได้แกะกรอบนะครับนี่ได้มาพร้อมสร้อยแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้เป็นเหรียญเต่านะพี่นะเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะฮะมาพร้อมกรอบแบบนี้นะฮะข้างล่างตอก2แบบนี้ไม่แน่ใจว่ารุ่น2หรือเปล่านะครับเนื้อเป็นทองฝาบาทนะพี่นะ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนิดนึงนะครับ นี่ฮะ คมสวยนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับ มาพร้อมตลับแบบนี้นะพี่นะนี่ฮะได้มาพร้อมสร้อยแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตามนี้นะพี่นะรายการแรกรายการที่1นะครับเอา400บาทนะพี่นะดูชอบนะครับดูสนใจจัดได้จัดนะครับอยากให้แกะถ่ายเดี๋ยวผมแกะให้นะครับเนาะเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนละกันนะครับรายการต่อไปรายการที่2นะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะพี่นะสมเด็จนะครับ วัดระฆังนะองค์นี้หน้าใหญ่นะฮะ นี่ครับ เนื้อหาดีเนื้อหาสวยนะพี่นะ วัดระฆังนะครับ รายการที่2นะครับนะเอา400บาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่3ครับ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะครับแต่ว่าองค์นี้ผมดูทรงน่าจะเป็น ฐานแซมนะครับน่าจะเป็นฐานแซมนะเดี๋ยวขออนุญาตส่องนิดนึงยังไม่ได้ส่องเหมือนกันนะฮะเพิ่งได้มาเมื่อเช้า นะครับ องค์นี้ก็มีลงรักปิดทองนะพี่นะลงรักลงชาติปิดทองนะพี่นะ หนามากนะแล้วก็พระเนื้อหาดีนะครับเนื้อในด้านในค่อนข้างสวยนะฮะ ก็ตามนี้เลยแล้วกันนะครับ ดูชอบจัดได้ครับผมนะเอาไป400บาทนะพี่นะเอาไป400นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่4ครับ ชิ้นนี้เป็นเหรียญนะเหรียญหลวงพ่อกันนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ อันนี้ก็ติดเหมามานะพี่นะได้เหรียญหนานะครับ เนื้อน่าจะเป็นทองแดงนะพี่นะน่าจะเป็นทองแดงนะครับแต่ว่าคราบเขาจะหนาหน่อยนะ เนี่ยได้มาแบบนี้เลยนะครับ ภาพเพิ่มเติมนิ่งๆทักมาได้นะพี่นะบางทีมือสั่นด้วยบางทีกล้องสั่นด้วยนะฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ๆชอบองค์ไหนทักอยากได้ภาพเพิ่มเติมทักมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมถ่ายนิ่งๆให้ชมนะครับ รายการนี้นะครับรายการที่4นะครับ เอาไป400บาทนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่5ครับ เหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะพี่นะนี่ครับ ปี17นะฮะ องค์นี้ก็คมสวยดีนะพี่นะ คือก็บอกหลายรอบแล้วนะเพราะว่าบางทีผมไม่ค่อยแม่นเหรียญนะก็เนี่ยได้มาแบบนี้ก็ไปแบบนี้เลยนะครับ พื้นเหรียญมีทรงมีเสี้ยนอะไรดีนะพี่นะเนี่ยโค้ดเคิร์ดอะไรชัดหมดนะ เอาลองดูแล้วกันนะพี่นะดูชอบก็จัดได้นะครับรายการที่5นะพี่นะเอาไป400บาทนะครับ นี่ครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่6ครับ ชิ้นนี้เป็นเหรียญหล่อนะพี่นะเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะฮะเป็นเหรียญจอบใหญ่นะพี่นะนี่ครับ เหรียญจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ องค์นี้ก็เนื้อหาดีนะครับนะเนื้อหาดีนะครับมันจัดจ้านดีนะครับ เอาลองดูครับผม ดูชอบจัดได้นะฮะ นี่ครับ สวยเลยนะพี่นะสวยเดิมๆแบบนี้เลยนะฮะเนื้อหาดีด้วยนะครับรายการที่6นะครับ เอา400บาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่7ครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์ฮะ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้นะครับองค์นี้ได้คมนะพี่นะได้คมได้หนานะครับแล้วก็เนื้อหาพระค่อนไปทางหนึกนะพี่นะค่อนไปทางหนึกนุ่มนะฮะ มวลสารเห็นชัดเจนนะครับ นี่ฮะ ค่อนไปทางหนึกนุ่มนะครับมวลสารก็เห็นชัดเจนเลยนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับ รายการที่7นะครับ เอา400บาทนะฮะเอาไป400นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่8ครับ พระสมเด็จครับผมองค์นี้นะฮะเป็นพระสมเด็จนะฮะ ไม่แน่ใจว่าวัสดุเป็นหยกหรือว่าเป็นแก้วนะพี่นะได้มาแบบนี้นะครับนี่มีลงรักลงชาตินะพี่นะมีปิดทองนะครับ เนื้อหาสวยนะพี่นะนี่ครับ ลงชาติปิดทองนะครับ สมเด็จหยกหรือเปล่านะที่เขาบอกกันว่าเป็นสมเด็จหยกนะครับ ก็ผมได้มาแบบนี้นะพี่นะเอาไปแบบนี้แหละนะครับลองดูฮะดูชอบก็จัดไปพี่นะรายการที่8นะครับเอาไป500บาทนะฮะ เอาไป500นะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่9ครับ ครุฑครับผมนี่ฮะพญาครุฑนะพี่นะ อันนี้บอกตรงๆเลยว่าผมไม่มั่นใจที่แล้วผมก็ไม่แน่ใจที่นะครับเนาะแล้วก็ไม่ทราบด้วยนะคือด้านหน้าเนี่ยเขามีตัวนี้นะครับเป็นอุหน้านะฮะอุหน้านะครับนี่ครับ แต่ว่าองค์พญาครุฑเนี่ย ค่อนข้างสวยนะพี่นะแล้วก็หน้าเนี่ยคมชัดนะฮะ เนี่ยปีกคมสวยเลยนะครับ ไม่แน่ใจที่นะพี่นะเอาเป็นว่าใครดูรู้ที่ดูชอบจัดไปแล้วกันพี่นะผมเอา500 บาทนะครับอันนี้ก็เพิ่งได้มาเมื่อเช้าเหมือนกันนะฮะองค์ใหญ่นะพี่นะองค์ใหญ่หนานะครับนะเนี่ยเอาไปเลี่ยมของนะผมว่าสวยเลยนะฮะ นี่ถ้าพูดถึงว่าเราไปตั้งบูชาอะไรก็สวยดีนะครับ อ่ะลองดูแล้วกันนะพี่นะใครรู้ที่ใครดูชอบจัดได้จัดนะครับผมเอา500 บาทนะพี่นะแบบนี้นะครับ รายการต่อไปนะครับ <coughs> รายการที่10ครับ ชิ้นนี้เป็นเหรียญหล่อฮะ เหรียญหล่อเก่านะพี่นะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะฮะเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะครับนี่ เนื้อในเก่ามากพี่นะครับเนื้อในเก่ามากนะแล้วก็เลี่ยมเนี่ยเขา มันเป็นเลี่ยมเลนนะเนาะพี่เนาะซึ่งมันก็ ค่อนข้างจะมองยากนิดนึงนะครับเนาะแต่ว่าผมก็พยายามซูมให้ดูละนะนี่ครับเนื้อในนะ อ่ะนี่ครับ เก่าสวยแบบนี้นะฮะเนื้อในเก่านะพี่นะเนื้อในเก่าดีนะครับมาพร้อมเลี่ยมเลนแบบนี้นะพี่นะสวยดีนะฮะผมได้มา 3-4 ชิ้นวันนี้ที่เป็นเลี่ยมเลนเก่าๆแบบนี้นะครับ ชิ้นนี้นะครับนะรายการนี้นะฮะเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะครับรายการที่10นะฮะเอาไป500 บาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่11ครับ นี่เลยครับอันนี้มองชัดหน่อยนะฮะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่เนื้อหาดีเลยพี่นะฮะเหลืองสวยนะครับ เนื้อในนี่เหลืองสวยเลยนะฮะ เห็นไหมครับมีคราบน้ำทองนะพี่นะมีเกล็ดกระดี่นะครับมองได้ชัดเจนเลยตรงนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ แล้วก็มาพร้อมเลี่ยมเก่าเหมือนกันนะเลี่ยมเลนนะครับได้มาจากที่เดียวกันนะฮะ นี่ครับ นี่ปากปิงนะเห็นไหมฮะ ปากปิงก็สวยนะครับ มองดีๆมองชัดๆพี่สวยเลยนะครับนะได้มาแบบนี้ไปแบบนี้นะครับรายการที่11นะฮะเอาไป500 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่12ครับ ชิ้นนี้ก็เป็นเลี่ยมเลนนะพี่นะเป็นเลี่ยมเลน3ห่วงนะฮะองค์นี้มาแบบเขาน่าจะทำตัวกลางสร้อยไว้นะครับเนาะเนี่ย มันคล้องแบบนี้นะพี่นะแล้วก็อีกองค์หนึ่งใส่ข้างล่างนะครับ ก็สวยนะฮะชิ้นนี้นะฮะเป็นเหรียญนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี17นะครับ เนี่ย เหรียญหลวงพ่อคูณปี17นะมาพร้อมเลี่ยมเลน3ห่วงแบบนี้นะครับ ไม่ง่ายนะพี่นะเลี่ยมเลนแบบนี้ไม่ง่ายนะ ฮะผมลองดูแล้วก็เก่าดีนะครับเนาะเนี่ยพร้อมคล้องพร้อมใช้ด้วยนะครับเดี๋ยวส่องให้ดูนิดนึงนะครับ เหรียญด้านในนะฮะคมชัดนะครับเนาะคมชัดนะฮะติดค่อนข้างชัดเลยนะครับ เนี่ยหน้าเส้นหน้าผากนะครับเนาะคมชัดหน้าตาติดดีนะครับ เห็นไหมฮะโค้ดนะครับคมๆแบบนี้นะลองดูครับพี่นะชมชอบจัดได้นะฮะผมเอา500บาทพอพี่นะครับนะผมเอาไป500บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่13ครับ หลวงพ่อเงินฮะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ ด้านหน้านะครับนี่ฮะมีตำหนิตรงนิดนึงนะครับตรงนี้ตรงปากนิดเดียวนะฮะแล้วก็เนื้อหาดีนะฮะเนื้อหาออกไปทางเงินเงินแบบนี้นะพี่นะ เนี่ยมาพร้อมตลับด้วยนะพี่นะ ลองชมดูนะครับชมชอบก็จัดได้จัดนะฮะรายการที่13นะครับ เอา500ฮะเอาไปพร้อมตลับเลยนะครับรายการต่อไปรายการที่14ครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จฮะ ล <coughs> งรักปิดทองมานะพี่นะนี่ครับดูเนื้อฮะ เนื้อนี่สุกเลยนะพี่นะเป็นเขาเรียกเนื้อฟักทองสุกนะฮะเหลืองๆแบบนี้นะครับ เนื้อในเหลืองเลยนะแล้วก็ด้านนอกมีคราบนะครับเห็นชัดเจนเลยนะฮะพิมพ์ดีครับพี่นะครับนะพิมพ์ดีด้วยนะครับ มาพร้อมเลี่ยมเลนเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่รอยปูไตนะฮะ รอยหนอนด้นรอยปูไตนะพี่นะมวลสารนี่เห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับ คือพระเวลามันเลี่ยมเลนแบบนี้มาเนี่ยมันทำให้ไม่กล้าแกะนะพี่นะไม่กล้าแกะด้วยแต่ว่าสภาพเดิมๆผมว่าคลาสสิกดีนะสายนี้นะฮะ ใครชอบสายคลาสสิกแบบนี้นะครับเนาะจัดได้จัดนะฮะรายการที่14นะพี่นะผมเอา500บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ ใก <coughs> ล้จะหมดแล้วนะฮะ รายการที่15ครับ นี่ฮะ อันนี้ก็ของหายากเมืองพิษโลกเลยนะครับ เป็นพระซุ้มระฆังนะฮะซุ้มระฆังกุวัดอรัญญิกนะครับหรือว่าบางคนก็เรียกพระซุ้มอรัญญิกนะครับเนาะ เป็นหนึ่งในพิมพ์พระที่หาค่อนข้างยากนะพี่น้องวัดอรัญญิกนี่วัดเก่านะครับวัดเก่าวัดแก่ของพิษณุโลกเลยนะฮะ นี่ครับ เนื้อหาพระค่อนข้างสวยสมบูรณ์คือจริงๆอ่ะมันมีอยู่คู่กัน2องค์นะฮะที่ได้มานะครับเนาะแต่ว่าอีกองค์นึงนะผมไม่ได้หยิบมาเพราะว่าซุ้มบนเนี่ยเขาหักนะครับเนาะก็เลยหยิบองค์ที่ว่าสมบูรณ์มานะฮะเอามาให้พี่ๆชมกันนะครับ นี่ฮะซุ้มระฆังกุวัดอรัญญิกนะพี่นะ หายากนะพี่นะหายากนะครับคนพื้นที่ยังเดี๋ยวนี้ยังต้องหาเก็บกันเลยนะฮะเพราะว่า เริ่มจะไม่ค่อยเห็นละนะครับคนที่รู้จักก็น้อยนะฮะผมส่องให้ดูนะพี่นะ นี่ครับ ดูเนื้อฮะ คราบประหลอดคราบอะไรนี่คือมีให้เห็นนะพี่นะแต่ประหลอดพวกนี้เขาจะไม่สุกไม่สว่างเหมือนประหลอดทางอยุธยานะครับอันนี้เป็นประหลอดทางพิษโลกนะฮะ พิษโลกขอไทยครับผิวประหลอดก็จะประมาณนี้นะครับลักษณะนะฮะ เนี่ยเห็นไหมครับละเอียดนะพี่นะละเอียดเรียบร้อยนะครับคมนะเม็ดบัวเม็ดไข่ปลานะครับเนี่ยเห็นไหมติดชั้นหมดเลย ลองชมดูแล้วกันนะครับนะถ้าชอบก็จัดการถ้าชอบก็ทักมาคุยกันได้นะครับเป็นพระซุ้มระฆังกวดอรัญญิกนะครับเอาไป700บาทนะพี่นะรายการนี้นะฮะเอา700นะครับ ไม่ค่อยเจอแล้วนะฮะเอาไป700บาทนะครับรายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นพระกิ่งฮะ เป็นพระกิ่งนะพี่นะ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะครับกิ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมนะแต่ว่าองค์เนี้ยเขา ปิดเงินมา ปิดก้นเงินนะครับผมส่องให้ดูแล้วกันนะฮะ ตัวนี้เป็นแผ่นเงินนะพี่นะตัวนี้เป็นแผ่นเงินนะครับจะบอกเจ้าของเขาบอกว่าเขาไปเช็คมาแล้วเหมือนจะมีใบเปอร์เซ็นต์เช็คเงินมาผมก็ไม่รู้ว่าเขาเช็คมาทำไมนะครับเพราะว่าผมได้มาแบบนี้แหละนะฮะ ก็เดี๋ยวนะAG นะครับนี่ฮะ เนี่ย AG 99อะไรเนี่ยใช่ไหมครับ เนี่ยได้มาแบบนี้นะครับเนาะผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรใบอะไรนะครับ เขาบอกแต่เขาบอกว่าเป็นเงินนะผมก็ดูเป็นเงินนะฮะ แต่ว่าเป็นเงินเฉพาะตรงก้นนะพี่นะนี่ครับแจ้งก่อนนะฮะ เขาเรียกอะไรนะก้นเงินนะครับเนาะก้นเงินนะฮะ นี่ครับองค์พระนะครับองค์พระกิ่งนะฮะสวยมากหน้าตาติดชัดครับ นี่ผมส่องให้ดูแบบนี้เลยนะฮะ เม็ดเขาเรียกอะไรนะเม็ดประคำนะเม็ดสร้อยสังวาลเนี่ยคมชัดเลยนะครับแต่ว่าสภาพก็จะค่อนข้างเขอะนิดนึงนะฮะค่อนข้างเขอะนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะพี่นะเขาอาจจะวางไว้ไม่ดีหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับเนาะก็ได้มาแบบนี้นะฮะ ได้มาแบบนี้ไปแบบนี้เลยนะครับเอา700นะพี่นะรายการนี้นะฮะเอาไป700บาทนะครับรายการต่อไปรายการสุดท้ายครับ <coughs> ชิ้นนี้เป็นแม่นางกวักนะฮะแม่นางกวัก งาแกะนะพี่นะมาพร้อมเลี่ยมเงินโบราณแบบนี้ครับ ผมส่องให้ดูงาก่อนนี่ฮะ งาเก่านะครับนะมีรอยจานนะพี่นะองค์นี้เก่าเหลืองเลยนะฮะแล้วก็นี่ รัดเงินมานะครับเงินโบราณด้วยนะพี่นะนี่หนาๆเลยนะครับผมอยากให้ดูอย่างนี้นะ เห็นไหมครับ ถ้าพี่มองไปตามซอกเนี่ยจะเห็นชัดเลยพระเงินนะพี่นะเงินจะค่อนข้างหนาตัวองค์พระก็หนานะครับเนี่ยไม่ใช่บางๆนะพี่นะนี่ครับ หนานะฮะเห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะครับเนาะองค์นี้นะแม่นางกวักนะครับนี่รอยแกะสิวนะครับเห็นชัดเจนเลย นะฮะองค์นี้หลวงพ่อเดิมนะพี่นะหลวงพ่อเดิมนะครับ นางกวักหลวงพ่อเดิมนะงาแกะ ชิ้นนี้ผมขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันพี่นะเอาไป 2,000 บาทนะครับ 2,000 นี่ไม่แพงนะเพราะว่าค่อนข้างหนาสวยแล้วก็สมบูรณ์ด้วยนะฮะ สินหลวงพ่อเดิมนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับชมชอบจัดได้พี่รายละเอียดเพิ่มเติมทักมาคุยกันได้นะฮะ หมดละนะครับเนาะวันนี้ของมีเท่านี้นะครับพี่ๆท่านไหนที่ชมแล้วชอบนะครับสนใจชิ้นไหนองค์ไหนยังไงพูดคุยสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้เลยนะครับ 0919285535 นะครับ 0919285535 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันพี่แอดไว้ได้เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนที่สะดวกเป็นไลน์แอดนะฮะแนะนำให้เป็นไลน์แอดแล้วกันนะครับเราจะได้แบบตอบโต้กันไวนิดนึงนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ